เคส นี้ก็เป็นเคสคลาสสิกนะฮะก็คือสตง ก็ เนื่องจากมันอยู่ในชั้นชั้น ชั้นอะไรอ่ะข้อมูลนะครับก็คงลง detail มากไม่ได้เพราะอาจจะกระทบแล้วก็จริงๆก็ยังมีผู้เสียหายทั้งที่ถูกกล่าวหาไว้ก่อนนะครับก็ยังอยู่ในในสภาพที่อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาหรืออยู่เรือนจำด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยคง ไม่ลง detail มากแต่เอาเป็นว่ามันก็เกิดขณะที่มันกำลังสร้างอย่างนี้กันนะมันเกิดขณะกำลังสร้างแล้วก็เป็นตึกที่เป็นตึกเดียวด้วย ที่พังแบบสิ้นเชิง ขณะสร้างแม้ว่าในขณะนั้นเราก็รู้ในกรุงเทพนะครับว่ามีตึกที่สร้างโดยด้วยด้วยคอนกรีตตัวนี้อยู่หลายอาคารนะแต่ก็ไม่รับความเสียหายนะครับก็มาเสียหายที่บริษัทนี้ ก็ต้อง notice ไว้หลายๆประเด็นนะครับว่าก็เป็นบริษัทที่ เป็นเป็นบริษัทต่างประเทศมาทำการก่อสร้างนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเป็น ต้อง list ประเด็นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องกระบวนการควบคุมคุณภาพต่างๆเนี่ยก็มีรายงานเข้ามาเดี๋ยวทางชั้นคณะกรรมการสอบสวนนี่เขาก็กำลังไล่ตรวจสอบว่าการทำงานเป็นอย่างไรมีการตรวจสอบทั้ง อะไรอ่ะ เอ่อเหล็กเส้นนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาไวล่าสุดที่ผ่านมาล่าสุดก็มีการปรับ เรื่องนี้แล้วนะครับเหล็กเส้นนะครับว่าให้หรือไม่ให้อย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องการควบคุมคุณภาพคอนกรีตก็มีการตรวจสอบการ coring นะครับต่างๆเพื่อมาดูผลกันนะครับ แต่ก็ในเรื่องหนึ่งที่เราพูดได้เลยคือว่าแรงที่มาณวันนั้นนะครับอันนี้พูดได้เลยคือว่ามันมีค่า มากกว่าโค้ด นะครับมากกว่าโค้ดดังนั้นเรื่องกระบวนการที่จะไป revise ตัวมาตรฐานออกแบบเนี่ยนะครับให้มันเหมาะสมขึ้นเนี่ยคงเป็นขั้นตอนที่ต้องดำเนินการต่อไปคือมากกว่าไม่ได้หมายว่าทุกอันมันจะผิดนะครับหมายความว่ามันมีย่านหนึ่ง ในในย่านหนึ่งของตัวสเปกตรัมเนี่ย มันค่อนข้างจะมีค่าสูง แต่ว่าต้องเข้าใจว่าโค้ดเนี่ยมันก็ออกแบบจากหลักสถิติ ถ้า และไอ้แผ่นดินไหวตัวนี้มันก็เป็นเหมือนที่มันไม่อยู่ในข่ายสถิติที่มาคิด นะครับมันก็สุดวิสัยมีการจะประเมินจริงๆนะครับก็เดี๋ยวคงต้องมีการแก้ไขกันว่า ตอนคิดสเปกตรัมเนี่ยต้อง incorporate ไอ้ตัวคลื่นแผ่นดินไหวลักษณะอย่างเงี้ยเข้าไปด้วยนะครับ คงคงมีการปรับตรงนี้ต่อไปแล้วก็มีในส่วนของ การปรับเรื่อง damping ratio ด้วยนะครับว่าอาจจะต้องมีค่าให้เกิด damping ratio มากขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในเคสที่มากหรือน้อยลงนะครับในเคสที่การก่อสร้างมันยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับค่าการหน่วงมัน อาจจะไม่เท่ากับที่มาตรฐานกำหนดไว้นะครับอาจจะต้องมีปรับให้มันเหมาะสมกับการก่อสร้างในประเทศไทยเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขารับทราบและก็คงมีขั้นตอนที่ปรับแก้อยู่นะครับ